ธนาคารไทยพาณิชย์ไปด้วยกันไปได้ไกล ระบบบ้านเย็นหนึ่งในนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจากตราช้าง
กลับมาสู่รายการเกมเนรมิตครับ
ครับ
ช่วงที่ผ่านมานะครับเป็นช่วงที่สร้างความอึดอัดให้กับคู่แข่งขันทั้งสองทีม เพราะว่าวินาทีต่อไปนี้นะครับเราจะทราบแล้วว่าใครได้รับสิทธิ์เป็นคู่ที่ สิบเอ็ด เข้าไปชิง เอส ซี จี ห้ามูลค่า สิบสอง ล้านบาท รวมถึงได้ของรางวัลจาก เอส ซี จี มูลค่า สองแสน บาทครับ
ครับช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญนะครับบางคนเนี่ยออกแบบมาแล้วสร้างเสร็จเรียบร้อยก็รู้สึกแค่ชอบสวยงามแต่จริงๆแล้วจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านั้นอีกในเรื่องของฟังก์ชันเรื่อง detail เล็กๆน้อยๆตอนนี้ก็ขออนุญาตนะฮะถามนักเนรมิตมืออาชีพอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้สรุปสำหรับทั้งสองทีมเชิญคุณกฤษณะก่อนเลยนะครับ
อย่างทีมคุณสแตมแล้วก็คุณชนินเนี่ยใช่ไหมฮะก็โดยรวมถือว่าดีเพียงแต่ว่าเรื่องของราวสแตนเลสเนี่ยบางทีก็ลืมนึกไปอาจจะเป็นว่าโจทย์ว่าต้องเป็นบ้านสายรุ้งใช่ไหมฮะ เพื่อเด็กเป็นส่วนใหญ่ ก็บางทีอาจจะคิดว่ามีแต่เด็กคนแข้งขาเข่าไม่ดีไปใช้เนี่ยนะก็อาจจะเป็นอันตรายได้ถ้าหากว่าไม่มีราวสแตนเลสหรือแม้แต่ปุ่มฉุกเฉินเป็นต้นนะฮะ ส่วนทีมคุณโจอี้บอยเนี่ยอย่างที่ที่ที่เรียนตอนแรกก็คือโดยรวมถือว่าดีเยี่ยมมากเลยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่เนี่ยมีส่วนสำคัญในการกระตุ้นแรงบันดาลใจทำให้คิดเผื่อคิดทุกกลุ่มทุกวัยทุกสภาพร่างกายได้ได้ดีกว่าทีมคุณสแตมนะฮะ
ครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างหินสำหรับทีมของคุณสแตมนะครับก็ยอดเยี่ยมในเรื่องของกระบวนการนะครับในเรื่องของวิธีการคิดนะครับแล้วก็ใส่ใจกับ user ต่างๆนะครับแต่ว่าอาจจะไปในส่วนของเวลาที่เรามุ่งเน้นกระบวนการมากๆแล้วในช่วงของ detail ช่วงท้ายๆเราอาจจะหลุดไปบ้างนะครับแต่อันนี้ถ้ามีเวลามากกว่านี้เราอาจจะได้แก้ไขต่อไปนะครับแล้วในส่วนของทีมคุณโจอี้บอยนะครับอันนี้ก็คือทำงานแบบใช้ใจทำงานนะครับพอใช้ใจทำงานมี inspiration แล้วก็อินกับตรงนี้นะครับเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องใส่ใจทุกรายละเอียดเพราะฉะนั้นสองทีมนี้จริงๆแล้ว มีดีกันทั้งสองทีมนะครับขอบคุณครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับอาจารย์สมิธครับ
ของของสแตมกับโต้งเนี่ยสวยกว่า นี่ผมพูดเพียวๆด้วย เหมือนเป็นโมเดลวางอันหนึ่งไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ไหนสวยกว่าแต่พอบอกว่าไปอยู่กับเด็ก ผมว่ามันกลายเป็น มันมันน่ารักตรงที่ว่าผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยที่หมู่บ้านเนี้ยบ้านสายรุ้งเนี่ยเขาจะก๊อปปี้งานคุณไปขยายตามที่ต่างๆมันเป็นต้นแบบมันเป็นสิ่งที่สวยที่สุดที่เขามีตอนนี้ ของคุณโจอี้เหมือนไม่มีดีไซน์อะไรเลยก็คือมันก็เป็นเอาไปวางก็เห็นก็คือห้องน้ำอะไรไม่รู้ก็คือศาลาหนึ่ง แต่ท้ายสุดออกมาเป็นหลังคาจั่วสีเขียวธรรมดามีการ์ตูนน่ารัก แต่อาจจะออกมาแล้วจริงใจกว่า ดูแล้วก็เป็นคนมาสวนสัตว์ก็รู้สึกว่าไม่ได้หมายว่าคุณไม่จริงใจนะแต่หมายความว่าสถาปัตยกรรมมันดูง่ายๆและดูจริงใจแล้วคนก็ไม่เขินที่จะเดินเข้าห้องน้ำเพราะรู้สึกว่าเออ เป็นธรรมชาติโอ้สงสัยทำมาสักสิบปีแล้วล่ะเดินเข้าไป แบบโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูแล้วคุ้นเคยอะไร ก็ก็ชื่นชมทั้งคู่นะครับแล้วก็ออกมาก็ก็ดีและท้ายสุดทั้งสี่ท่านนี่ก็จะออกไปพูดเรื่องนี้ต่อไปเพราะว่าการกระทำครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยมันจะติดตัวเราไปตลอดอะ
น่าชม
ว่าครั้งหนึ่งได้ทำห้องน้ำให้คนพิการนะครับ
ฮะ ก็ขอบคุณนักเนรมิตมืออาชีพของเราทั้งสามท่านนะครับ ผมรู้สึกว่า โจทย์ในครั้งนี้ของเราเป็นอีกโจทย์หนึ่งที่ดีมากๆคนพิการ บางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือมากหรอกแต่ถ้าเกิดมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เขาสามารถที่จะใช้งานได้ดียิ่งขึ้นได้ง่ายยิ่งขึ้นอันนั้นแหละผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนะครับ
ครับตอนนี้มาถึงคะแนนของนักเนรมิตมืออาชีพนะครับสามสิบคะแนนที่ทั้งสามท่านมอบให้ เริ่มจากทีมของคุณสแตมแล้วก็อาจารย์ชนินผลคะแนนที่ได้รับจากนักเนรมิตมืออาชีพสามสิบคะแนนเต็มดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ เต็มไปเลยสามสิบ ยี่สิบสองคะแน
ยี่สิบสองคะแนน
น
ดีใจทำไม
ว้าว ก็ยังดีอยู่นะฮะยี่สิบสองคะแนนเดี๋ยวมาดูทีมต่อไปกันบ้างครับทีมของคุณโจอี้บอยแล้วก็คุณโต้งมาดูนะครับว่าจะได้กี่คะแนน
ครับ
เท่าไหร่ดี ให้เต็มทั้งคู่
เฮ้ยเขาเชียร์
ยี่สิบเจ็ดคะแนน
คะแนนตอนนี้นะครับทีมโจอี้บอยอ้าวออกมาสรุปได้เลยโจอี้บอยนะครับนำอยู่ห้าคะแนน
ว้าว ครับ โอ้มาก
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ผลทั้งหมดนะครับที่ผ่านมานะครับคู่ที่เข้าไปชิง
ครับ
เอส ซี จี ฮามของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะแพ้ในช่วงแรกคะแนนเฉียดฉิวอยู่ที่สำคัญที่นักศึกษาทั้งสามสถาบันนะครับเจ็ดสิบคะแนนจากนักศึกษาถือว่าสำคัญมาก
ครับ ครับ ครับ
ช่วงหน้านะครับมาดูว่าใครจะได้รับ สองแสน บาทจาก เอส ซี จี กลับมาสักครู่เดียวครับ